เปรียบเทียบกันดูครับโปรไฟล์ทั้งคู่141 ปอนด์21 กับ 29เซียนี่2รุ่นนะครับ
ก่อการบ้านงานหนักของเคนแล้วครับวันนี้ ต้องละเอียดครับ
เจ้าเคนชิกิท่าใหม่หรือว่าเฮอริเคนสอเดชพันธ์เดิมนะครับ เป็นมวยที่แหมถือว่าศอกอันตรายอีกคนครับ จิ้มลำตัวสวยครับชัยดี้
แม่พยายามจะลุยเข้าหาก่อนเลยครับชัยดี้ เคนยังตั้งรับอยู่ครับแม่จะออกยังไม่ออก โอ้โหโหทักทายครับแรง
ตอบกลับครับเหมือนกันครับเคนครับแรงเหมือนกันครับ
แข้งขวามาครับ มาแต่ละทีนี่เอาแบบเนื้อไม่ออกเยอะครับ
เอา หลุดก็โดนครับเคน <laughs> ชัยดี้ก็รออยู่แล้วครับ มีต้นขาครับ พยายามจะโจมตีฐานล่างครับชัยดี้ ดูครับ พับนอกพับในดูครับโจมตีที่ขาซ้ายของเคนนะครับ
แรกๆก็เหมือนยุงตอมเลยครับ อาจจะมีรำคาญหน่อย
แต่โดนไปเรื่อยๆมันจะเกินรำคาญสิครับ
โอ้โหจิ้มลำตัวสวยครับชาฮิดี เคนอย่านิ่งครับ ต้องหวดคืนแบบนี้โอ้โห
ต้องมาที่ครับ
ออกเยอะๆครับออกเยอะๆครับ คิดสวัสดิ์แข่งนี่เป็นสตังค์ครับออกเยอะๆยิ่งรวยไปเลยครับหมัดขวา โอ้โห แม่ต้องสูดหายใจเข้าเลยครับชัยดี้เจอแข้งขวาเข้าไป
น่าจะตั้งใจมาเล่นวงในแล้วล่ะครับ ชัยดี้ นี่ครับ ล้อมตีได้ไหมโอ้เคนพยายามใช้ศอกครับ
แม่น่าจะเป็นเรื่องนี้ว่ากันที่วงในเลยครับ หัวแข้งขวาไป
โอ้ย ต้องระวังหมัดแล้วครับ
โอ้โห พยายามเกาะวงในนะครับเคน จะใช้เข่าที่ตัวเองถนัดครับแต่ว่าชายดี้ก็ไม่ปล่อยให้ตีฟรีเลยครับ หลักเหลี่ยมของเขานี่ถือว่าใช้ได้เลย โอ้โหเสียบอีกแล้ว
โอ้ชัยดี้ก็มีคืนตลอดนะครับ
โอ้เริ่มจะไหลแล้วครับอาวุธของเคนเริ่มจะไหลแล้ว มีทั้งเข่ามีทั้งศอก
แต่ใจดี้แกฉลาดครับลัดร่างครับ ทำให้เคนออกอาวุธไม่ค่อยถนัดนะครับ อ๋อแข้งดีครับเริ่มมาขออีกหน่อยครับเคน โอ้โห
โอ้โห
โดนศอก
ระวังครับ
ทะเลอะทะล่าครับ เพลินไปหน่อย
โอ้แข่งซ้ายมาอีกครับ โนมาตียังไม่ได้ครับเข่าไป เดินเบียดนะครับเคนครับตอนนี้ครับ ตบเกียร์5เดินหน้าเข้าชนแล้ว โอ้คู่นี้เหมือนสาดน้ำเข้าหากันเลยครับอาวุธของแต่ละคน
เอ้าโดนหมัดครับเคน
โอ้โหเข่า
ใช้ดีตีเด้งสู้ครับ แต่เข่าของเคนอีกแหลมกว่าครับ
โอ้โหมีศอกมาครับชัยดีอ้าวศอกมาศอกคืนครับแห่
แม่ <laughs> ผมก็ศอกเป็นครับเคนบอก
เริ่มประกบในตีเลยครับ โอ้แต่ว่าชัยดียังแข็งแรงอยู่
เริ่ม ต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับเคนต้องบี้ไปเรื่อยๆครับ โอ้ย
แลกกันทีต่อทีคำต่อคำเลยครับทั้งศอกทั้งหมัดเอ้าโดนครับฮุกซ้าย
อ้าว โอ้หมัดแกนี่ออกแต่ละทีต่อออกแรงครับ
โอ้โห 3 นาทีนี้น่าจะต้องเห็นตัวผู้ชนะแล้วครับ
ไม่มียอมเลยครับแม่เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีไทยมาเลเซียครับอ่ะ
วงในครับต้องมาแบบนี้ครับล็อกให้อยู่คีบให้อยู่แล้วก็ตี
แต่อย่างที่บอกชัยดี้แกฉลาดครับแกรัดล่างครับใต้ปีกครับ
โอ้โห มาเป็นชุดแบบนี้ครับแหมต้องฉายเป็นชุด โน้มมาลงมาตีได้ไหม
โอ้ขวางหน้าได้ครับเป็นเลยนะครับชัยดี้ครับ ไม่กลัวเรื่องเข่าเลยครับ ดูครับ โอ้กลายเป็นชัยดี้ขวางหน้าแทงซะอย่างนั้นนะครับ
โอ้โหดาบนั้นคืนสนองแล้วครับเคน ปรากฏว่าชาฮิดีนี่ชอบเลยครับแลกวงใน โอ้ดีครับแข้งขวาเดินหน้าเข้าไปหมัดขวา รวบเสร็จตีได้ไหม ชาฮิดีนี่เขาป้องกันตัวดีเลยครับ
โอ้แล้วก็โชว์ความแข็งแรงเลยครับชัยดี้ครับ โอ้รัดคอเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหเต็มแข้งครับ
โอ้อาศัยเก่าเลยครับนี่ครับล็อกสะพายแล่งครับ ดันไปติดเชือก ยังไม่สิ้นพิษสงนะครับมูฮัมหมัดชาฮิดี้ครับ
ยังมีมาเรื่อยๆครับ อ้าว
โอ้ย
โดนมาซ้ายอีกแล้ว โอ้หมัดแกนี้ เคนต้องระวังครับกาดต้องดีๆครับ
แม่พยักหน้าให้ครับ
<laughs> มาสิมาสิ แต่ทีมงานก็บอกให้เคนเดินนะครับ
แท็กกลับมาคุมเลยครับเคน
โอ้
รอจังหวะ2ครับให้ชาฮิดี้เดินเข้ามานี่เลยครับ แหม่แข้งขวามันเข้าเป้าจะ
โอ้ยโดนมาซ้าย <laughs> ก็โบกครับทีมงานก็โบกให้เดินครับแต่เคนก็แม่ มั่นใจครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยพอครับ โอ้แข้งต่อแข้งครับ
โอ้ คู่นี้ทีต่อทีคำต่อคำครับ
โอ้ดูไม่ออกจริงครับ
โอ
โอ้
้
้
ย
ย
แหมไปเสียรางวัลนิดหน่อยครับช่วงก่อนหมดยกไอ้ครับ
นี่ครับจังหวะแรกแข้งกันครับวงในเคนเข่าใช้ดี้ศอก
ขวามาขวาคืนเลยครับ แข้งของทั้งคู่
โอ้แข้งเมื่อสักครู่สวยเลยครับนี่ก็ดีครับซ้ายนี้ครับ ติดบังแล้วโดนอีกแล้วเนี่ยครับหมัดแบบนี้
มุมแดง
แล้วก็เป็นเคนครับชิกกี้ท่าใหม่ครับแม่ เอาชนะไปได้ครับโอ้ เบียดกันตอนปลายๆนี่เองครับ